สวัสดีครับผมก็อยู่กับผม OA เช่นเคยนะครับผมก็ กลับมาแล้วนะครับผมในส่วนของ Grand Champion League นะครับผมในรอบแข่งจริงราวที่2นะครับ ก็ในรอบ แรกก็ถือว่าผ่านไป ได้ดีนะครับผมรอบที่2ในรอบนี้เนี่ยก็ถามว่ายากไหมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูแล้วกันว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมก็เหมือนเดิมนะคุกกี้ที่ใช้ก็จะเป็นโดนัทอวกาศแล้วก็เอเย่น มะกอกดำนะครับผม พอแคนดี้นะครับผมของทั้งสองตัวนี้ครับผมสำหรับ โดนัทอวกาศเนี่ยจะใช้เป็น เพิ่มการกระโดด2 step นะครับผม แล้วก็ มะกอกดำเนี่ยใช้เป็นเยลลี่ทุกชนิดนะครับผม สมบัติล็อกตายนะครับผมเหมือนเดิมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเหตุผลดีกว่าว่าทำไมผมถึงให้เอาผัดแรกเนี่ยเป็นการกระโดด2 step นะครับผม เพราะว่ามันจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลย ตรงนี้ครับ ให้เรากระโดดเก็บลูกไฟลูกที่3ให้ช้าที่สุดและหลบลูกไฟลูกที่4ครับผมอย่างรวดเร็ว โดดไปเลย4 step นะแบบนี้ แล้วก็ทีนี้ให้ลองสังเกตดูการ พ่น เยลลี่อวกาศดีๆนะ เนี่ยพ่นออกมาให้ได้ต้องเป็นแบบนี้ฮะ คือต้องขอย้ำก่อนนะว่าจะมีบางจุดเนี่ยที่ผมอาจจะพ่น เนี่ยอันนี้ออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่ทำให้คะแนนมันน้อยนะครับผม คือถ้ามันพ่นเป๊ะๆเนี่ยมันจะเก็บคลีนได้หมดเลยมันจะกวาดได้หมดทุกอัน ตรงนี้ถามว่ามันมีความสัมพันธ์ขนาดไหนก็ มันจะมีความสัมพันธ์ตรง ที่ว่าเราจะเก็บเยลลี่ โดนัทได้มากขึ้นนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีจุดหนึ่งตรงท้ายๆนะครับผม เราลองสังเกตเอาแล้วกันนะว่าผมโดดแบบใดนะอันนี้ ความจริงเนี่ยถ้าเล่นดีๆเนี่ยตรงเนี้ย201ก็น่าจะถึงแล้วคะแนนเนี่ย แล้วก็ตรงอีกจุดหนึ่งอ่ะประมาณ430ล้านก็น่าจะถึงใช่ไหมอ๋อไม่ใช่สิ330ล้านก็น่าจะถึงแล้ว คะแนน เนี่ยตรงข้างหน้าเนี่ย330ล้านเนี่ยคือเป็นคะแนนที่ดีมากๆ ตรงนี้ก็ตัวแบบนี้อ้าว อ่ะตรงนี้ครับเดี๋ยวฟังดีๆนะครับผมหลังจากที่มันพ่นเยลลี่ครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือเหลือ1 stack เนี่ยให้เราลงหลุมทันที1ครั้งนะ ให้ลงตรงแถวตัวทีครับผม ตัวที ตรงนี้ แล้วก็กระโดดยื้อครับผมอันนี้ยื้อไม่ยาก ตรงนี้สำคัญนะ ข้างหน้านี้ครับผม เราต้องขึ้น bonus time ให้ช้าที่สุดนะผมเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีกองเยลลี่หมีน้ำแข็งอยู่ข้างหน้าเต็มไปหมดเลยครับตรงนั้นถ้าเราเผลอขึ้น bonus time เร็วเนี่ย เราจะพลาดกองเยลลี่กองนั้นไปอย่างมากและคะแนนจะหายไปค่อนข้างเยอะนะผม เนี่ยฮะหลบไปเลย เก็บให้ช้าๆไปเลย ส่วนตรงนี้ก็จะมีอีกนิดนึงในผัดแรกเนี่ยผัดแรกนี่จะเยอะหน่อย ประมาณ4จุดด้วยกัน ข้างหน้าเนี่ยพอหลังจากลงมาจาก bonus time เนี่ยให้ กระโดดยื้อไม่ต้องเยอะมากกระโดดประมาณ2ครั้งก็พอครับผม เพื่อให้ ตอนเอเย่นมะเกาะดำลงมาเนี่ยมันจะสามารถ ช่วยเก็บ เยลลี่ ได้มากขึ้น อ่ะต้องขอย้ำกันก่อนอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะมะกอกดำจะมีความสามารถอย่างหนึ่งก็คือคล้ายๆกับวงแหวนเวทตอนเวลายิงปืนเลเซอร์ ก็คือมันจะรวบเยลลี่เข้ามาอยู่ตรงกลาง นะครับผมเพราะฉะนั้นน่ะ การรวบโดนทุกครั้งเนี่ยจะทำให้เราได้คะแนนมากขึ้นเยลลี่ที่เราถ้าหากว่าเรายิงเลเซอร์โดนอ่ะคะแนนที่ได้จาก ตรงนั้นน่ะมันจะมากขึ้นน่ะผม ไม่รู้เข้าใจหรือเปล่านะแต่ผมอธิบายงงกับตัวเองเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวดูภาพเอาแล้วกันมันเอาง่ายๆให้นึกภาพ ตำราเวทมนต์อะ ลักษณะเดียวกันเลยการทำงานของ ปืนเลเซอร์ของเจ้าเนี่ย ดูดไป ตรงนี้ดูดไป2ครั้ง ข้างหน้าครับเดี๋ยวจะมีกองนี้กองใหญ่มากๆอยู่ให้ ยิงเลเซอร์ไป3ครั้งครับผมแบบทีละนิดเลยนะ1 2และ3แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะบอกให้กันว่าจุดไหนจุดไหนบ้างนะที่ต้องเน้นย้ำว่าต้องยิง อีกจุดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวข้างหน้าเราจะเจอกองนี้เลยให้เราดูดทันทีเมื่อความสามารถหมด แล้วก็ตรงนี้ความจริงอ่ะมันดูดได้เต็มอันเลยนะแต่ว่าผมดูดพลาดนะครับผม ยิงพลาดนิดนึงยิงใกล้ไปหน่อยเมื่อกี้ ส่วนอีก2ครั้งนี้ผมไม่รู้จริงว่าจะเอาไว้ตรงไหนดีเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะหามุมยิงได้ยากมากๆเพราะว่าเยลลี่ตรงช่วงนี้น้อย ส่วนข้างหน้านี้ก็ถ้าแนะนำหน่อยก็คือเก็บขวดเลือดให้ช้าๆนิดนึงตรงนี้ เราจะได้ยิงได้ไกลขึ้น มาได้ไกลขึ้นนิดนึงตรงนี้ก็ ค่อยๆยิงไป รั่วแบบนี้ยิงแบบนี้และก็สุดท้ายครับผม2อันสุดท้ายก็ตรงนี้เลยฮะ แล้วก็กดอยู่นิดนึงฮะเอาสมบัติจรวด เก็บแล้วก็เรียบร้อยครับผมความจริงเนี่ยคะแนนมันมากกว่านี้นะครับผม มันอาจจะสูงได้ประมาณเกือบ990 กว่าล้านนี่แหละนะครับผม คะแนนก็ จะเยอะจะน้อยก็อยู่ที่การกวาดเดลี่ของทั้งโดนัทอวกาศเองหรือว่าการยิงเลเซอร์ของมะเกาะดำนะครับผม โอเคครับผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันต่อใน แกรนด์แชมเปี้ยนลีกรอบต่อไปนะครับผม รอบต่อไปนี้รู้สึกว่าเหมือน น้องคิโซดาผมจะได้ลงแล้วนะครับผม โอเค ไปแล้วครับผมสวัสดีฮะ